ค่ะวันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแน่ๆค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้แอนพามาดู4ประตูรุ่นนี้เลยนะคะรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะราคา 1,278,000 บาทนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าแอนแต่งอะไรบ้างค่ะมาดูกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะเป็น FORD เป็นดำตัดน้ำตัดส้มนะคะแล้วก็ มาด้านข้างก็จะเป็นไฟตัว C แน่นอน F150 ต้องมีไฟตัว C สองข้างอยู่แล้วนะคะแล้วก็กันชนด้านล่างเป็น2สี two-tone นะคะ built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มาที่ไฟค่ะไฟเป็นไฟมาสแต้งนะคะวิ่ง3 step พร้อมไฟ daylight นะคะในตาไฟเป็นสี blue eye นั่นเองนะคะแล้วก็สกู๊ปนะคะสกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะเป็นสีดำด้านนะคะตัดกับสีตัวรถแล้วก็โลโก้เป็นรูปม้านั่นเองนะคะ ซุ้มล้อนะคะเป็นแบบ6นิ้วนะคะคันนี้ไม่มีหมุดนะคะให้เข้ากับล้อแม็กแล้วก็ยางนั่นเองนะคะซีรีส์ยางนะคะ265/65 R18 นะคะแม็กขอบ18นั่นเองดำขีบแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาที่ด้านข้างค่ะสติกเกอร์นะคะลูกค้า repaint มาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ครอบเบ้ามือจับกันสาดราวหลังคามากับตัวรถอยู่แล้วนะคะแล้วก็นี่เลยบันไดข้างนะคะเป็นแบบไฟฟ้าค่ะเป็นแบบ อะไรนะ e-board นั่นเองนะคะเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะคะปิดประตูเขาก็จะพับเก็บของเขาเองเลยนะคะไฮเทคมากๆนะคะ แล้วก็มาที่ roll bar หลังนะคะเป็นของ Outlander ค่ะเป็นแบบขายาวแบบนี้นะคะใช้งานได้จริงมัดของได้จริงนะคะใช้งานได้จริงเลยนะคะลองเอาไปใช้ดูมัดถังใส่ถังได้นะคะแล้วก็ไฟท้ายนะคะแอนครอบให้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ลูกค้า request ใส่สติกเกอร์แบบนี้เลยนะคะฝาท้ายนะคะมาพร้อมเบ้ารองมือจับแล้วก็ใส่ดาบท้ายให้ด้วยนะคะแล้วก็กันชนหลังนะคะเป็นของ Hamer นั่นเองนะคะมีหัวโอเมก้าสองข้างแบบนี้ให้เลยนะคะสามารถลากจูงใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็มาดูภายในของรุ่น Wildtrak นะคะ ที่อันดับแรกเลยเป็นเบาะหนังนะคะเดินด้ายด้วยสีส้มนะคะแล้วก็มี ตัวนี้หน่อยค่ะ scuff plate นะคะมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะแล้วก็สามารถใช้ cruise control ได้สามารถรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะหน้าจอเป็นหน้าจอ8นิ้วค่ะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะเกียร์เป็นเกียร์10 speed นะคะ213แรงม้านั่นเองนะคะสามารถปรับระบบนะคะขับ2และขับ4ได้ด้วยนะคะ แต่งแบบนี้เลยนะคะลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะตัดสินใจซื้อเลยนะคะโทรหาแอนค่ะ 0989825166 นะคะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านนะคะแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านในขับรถไปส่งลูกค้าถึงบ้านด้วยนะคะยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากๆบ๊ายบายค่ะ